กูสามไปนึกถึงมันแล้วแบบจะไม่ยุ่งกับมันเลย ก็ต้องยุ่งอยู่ดี เวน มาดูรันเดียวผ่าหรือเปล่า
หลบหลบยากเกินไป
ตายซะ
ไม่ไปถ้ำด้านหลัง
ไม่ เห็นกูได้กูอนุญาต ตายซะ ไม่ตายตาย ให้กูแจ เสียบเข้าไป
Ah,
อ่า
I see you finally made it here yourself.
เจ้าก็มาถึงแล้วสินะ
The city hanging in the air is slowly crumbling.
เมืองที่ลอยแล้ว อยู่บนฟ้าค่อยๆพังทลายสถานที่ช่าง
What an incredible place we find ourselves.
น่าอัศจรรย์เหลือเกิน
But that aside,
แต่เมื่อ ครู่เจ้าสู้ได้ดี
I can't believe you felled that giant.
จริงๆ
It was practically a god. I doubt there's another soul out there who could have done the same.
โค่น ยักษ์ที่เปรียบเสมือนดังเทพเจ้าลงได้นอกจากเจ้าแล้วคง
Of course, I count myself,
ไม่มีใครทำได้แน่นอนรวมถึงอเล็กซานเดอร์ผู้นี้ด้วย
great Alexander, among the many, which means I've but one thing to ask of you.
ข้าจึงอยาก จะขอร้อง เจ้าอย่างหนึ่ง
Would you kindly undertake my ordeal?
เปิดบททดสอบให้ข้าที
Come and tell me when you're ready.
เตรียมตัวพร้อมเมื่อไหร่ก็มา
I've been longing to fight a warrior as accomplished
บอกกับข้า ข้าจะสู้กับเจ้าเมื่อเจ้าพร้อมที่สุด อย่าบับพร้อม เปิดร่างทอง
You are ready then, I take it?
เจ้า เตรียมตัวพร้อมแล้วสินะ
Then let us begin.
งั้นมันเริ่มกันเลย
I am the great Jar Warrior, Iron
โอ้ไม่
Fist Alexander.
อเล็กซานเดอร์กูกำลังจะตกช่วยด้วย
Lend me strength, O warriors within. Let us become one champion together.
อเล็กซานเดอร์กูตก กูขึ้นไม่ได้ด้วย กูโดดตาย ไปเด็กอเล็กซานเดอร์เลยดีกว่าอเล็กซานเดอร์
I am the great Jar Warrior,
อ่าเดี๋ยวแล้วนักรบหายหลักเลย
Iron
อเล็กซานเดอร์
Alexander. Lend me strength, O warriors within. Let us become one champion together.
อเล็กซานเดอร์ขอท่าเด็ดหน่อย นายยังไม่ใส่ท่าเด็ดใส่ฉันเลย
จะชนะเรา
เฮ้ยอยากให้อเล็กซานเดอร์ใส่ท่าเด็ดเด็ด เด็ด เพื่อน มึงมีท่าที่แบบโหดเหี้ยมกว่านี้ตั้งเยอะ ทำไมไม่ใช้วะเออเดี๋ยวท่านี้ โอ้ยเหี้ย ขออีกท่าหนึ่งเพื่อน เพื่อนถ้ามึงรักที่ศักดิ์ศรีสักนิดนึงนะได้ใช้ท่าที่แบบ เออควงหมัดลงพื้นเมื่อกี้เนี่ยใส่กูรัวๆกูตายเพื่อน อเล็กซานเดอร์ไอ้ท่าใหญ่อะท่าใหญ่ แมวกระโดดทับดิ มันเฉิมมากเลย เออเนี่ยท่านี้เลย เออสวยงามไป
ตาย
As I suspected,
สุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันจริงสินะ
victory was impossible. This vessel
ไอเบดี้ยัง แข็งแกร่งไม่พอ
was found lacking. My thanks.
ขอบใจเจ้ามาก สมแล้วเป็นวีรชนที่ข้าหมายตา
I knew you were the stuff of champions. It was a marvelous battle.
ทำการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม
I implore you,
จงรับสิ่งนี้ ไว้เนื้อในของข้า
take what I bequeath from inside me. All vessels are destined to one day break.
สักวันหนึ่ง ไหทุกใบย่อมแตก
But the great Alexander
แต่อเล็กซานเดอร์ผู้นี้
lived as a warrior to his last.
จะได้เป็นไห นักรบโจรจนวินาทีสุดท้าย
เละ อ่า
โอ้ stamina หมด
เออ จากคน เพราะผมเอาไปให้แล้ว
เฮ้ย
ก่อน
รันแล้วนะ เดี๋ยว
อะไรวะ
สู้มากี่รันแล้ว
รันแรก
เฮียเนี่ยมาทันรันแรกของมึงด้วยเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ไอ้สัตว์ อาร์ตมันต้องใส่เอฟเฟกต์ด้วยซัมวาริโด
ถ้าซีนตอนนี้เนี่ยดูครั้งแรกแม่งขลังมากเลย ดูครั้งต่อๆไปแม่ง
เออ
ยาวเกินนี่
ไม่รู้ ยาวเกินเนี่ยกดข้ามอย่างเดียว
กูดู กูดูกูดูครั้งแรกกูกู
คือมัน cutscene ตอนนั้นอ่ะ
อาร์ตอาร์ตอาร์ตกูดูครั้งแรกคือแบบกูกูอ้าปากแบบโอ้ยอดเลยก็ยอดเลยอะพอกูดูแล้วเข้ามาซัมวาริโด แล้วก็ แล้วก็กลืนเข้าไป แล้วก็ตายไอ้เหี้ย
มาถึงสักทีโหหน้าตากูบาชาชั่วมาก ใส่กางเกงในหำตุงเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยอาร์ต มองกรการเวลาเลนไลเนอร์ไอ้เหี้ยชานี้ต่อไปจะเป็นอดีตหรือเป็นอนาคต เราก็จะเห็น ก้อนอันทะลอยได้อยู่
แต่กูขี้เกียจเซ็นเซอร์อย่าพูด เรื่องแบบนั้นเยอะเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันพูดตรงเลยเว้ยมันเหมือนก้อนเหี้ยอะไรสักอย่างลอยบนอากาศอะมันเหมือน
อ่าไอ้เฮียมึงดูกราฟิกกูเลย มีกี่หัวเอ่ยหนึ่งสอง
สอง
สามสี่
สามหัว
สี่หัว
เหี้ย มันไม่ใช่ไอ้นั่นวะมันชื่อว่าอะไรนะ
กิโดล่าชิดซ้ายเลย ชิดซ้าย
<laughs>
เป็นไปไม่ได้
กิโดล่าที่ที่ที่ถั่วงอกมาอีกหนึ่งทีอ่ะ
หายแล้ว ชึบ ดาบหายกูว่าเลยรอเฮียเลย อ้าวลุงไม่วาร์ปเหรอ ระวังล่วงนะลุง
เออ
อ๋อกูไม่วาร์ปกูโคตรเลย
เอาเดี๋ยว
เฮ้ยกูจะโดนฟ้าผ่าเนี่ย
มาแล้ว เดี๋ยว ตอนเนี้ย ยังไม่ตาย สามร้อยจบสามลันเนี่ย
จบนะลุง
โคตรเร็ว เพื่อตรงนี้นะเนี่ย
โอ้จบไป
ดูกันครับว่าผมไม่รู้ว่าผมจะได้ตีหรือเปล่า เพราะว่าเอาแค่จบเกมพอกลัว ไม่ไม่ ทำไมอะรออะไร
อาวุธมีวิ่งผ่านลุงมาเจอคน โอ้ยอีกแล้วนะครับ
โอ้ยไอ้
โอ้โอ้โอ้จริงจริงๆแล้วกูลงมาเปิดลิฟต์ต่างหากจริงๆแล้วกูลงมาเปิดลิฟต์ต่างหาก
ไอ้แค่นั้นหรอก ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจีเนียสัสๆเลยไอ้เหี้ยเคย
จริงๆแล้วกูลงมาเปิดลิฟต์ต่างหาก
เหี้ยเลย
มาสิ เจ้าผู้เข้าใกล้ชะตามรณะ อ่ะเฟสสองมา ไหนขอดูดิว่าลุงมีอะไรหรือเปล่า เออลุงมีของอะไรหรือเปล่า โมรณะ เอ้ย
Become my blade once more.
ก็เป็น ดาวด้วยกัน ต้องทำเสียงนี้ด้วย สงสัยโดนมาริกาด่าคอแหบแล้ว
ไอ้เหี้ย บริการได้
ไม่ใช่ด่ามาริกาจะคอแหบเลยมาริกาแม่งด่ามาริเกตจนยับเลย
อาร์ อาร์นี่ไม่ใช่มันเกแต่นี่คือ
เฟอร์รี่ สรุปมันเป็นหมาหรือสิงโต
ทันจิโร่ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่คือทันจิโร่ตอนใช้ปานประมาณของความร้อน
เฟอร์รี่แม็กอัลต้าฟอร์มเนี่ย หมดก๊อกเลยใช่ไหมลุง
จมมใจเสียอย่าเพิ่งใจเสีย
ยังใจเสียยังใจเสีย
คนเสีย
กูเห็นเกมเมอร์เขายังไงไอ้ที่แบบ stream อย่างเงี้ยเนอะ มันมันเป็นแบบนี้แหละ ลุง เจ๋งเลยลุง ลุงนี่โคตรจะเก่งเลยว่ะ แต่ผมเก่งกว่าเยอะ แต่ลุงมีท่าที่หลบยากๆหน่อยโอเคสอง แหมลุง จะทำอะไรผมไม่ได้ ตายซะเรียบร้อย จบ โห บอกเอ่ยเหตุใดเจ้าจึงจะไม่ท้ามรณะล่ะ สิ่งใด โอ้ จบนะลุง โอ้ ลุงกูโคตรเหนื่อยเลยสู้กับมึงกี่รอบกูก็เหนื่อย New Game Plus เจ็ด กี่รอบก็ครั้งกูเหนื่อย กูเกลียดมึง
The rune of death
จบุญมรณะถูกปลดปล่อยแล้ว
is unbound. And the lands between are shrouded
ดินแดนมัชฌิมาถูกโอบล้อมด้วยชะตากรรมอัน
by death's dark fate.
มืดมิด
But the flames
แต่ไฟนั้นจะเผา
will also burn the impenetrable thorn.
ไหม้น้ำกีดกันไปด้วยเช่นกัน
Farewell it is then.
เรา คงต้องจากกันแล้ว ลาก่อน ย่า
You'll be Elden Lord yet.
เจ้าจะได้ขึ้นเป็นราชาแห่งเอลเดนอย่างแน่นอน โอ้ โอ้ เวนแผลไฟลวกตัวละอนาถ ฮะ เซอร์กิเดียนออฟเนียไม่สิ ยังเหลืออีกหนึ่งตัว ที่ต้องจัดการ โอ้ ออน โอ้ กูไม่แล้วน่ะ โอ้ ไอ้โอ้ มาโผล่ตรงนี้ได้ไง
So is it any wonder people are afraid of technology?
Technology.